หล่อเหรอ ผมเป็นผู้หญิงนะ อยู่กับเป้เหรอไม่ได้อยู่กับเป้อยู่คนเดียวตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยใครปิดประตูดัง ปิดประตูดังทำไมแขนไม่มีแรงเหรอ ดูป่ะดูป่ะ ใส่แว่นเหมือนกันเอ้าเพิ่งถอดเมื่อกี้คือเนี่ยใส่ตาแล้วก็ใส่อันนี้อีกก็เบลอนะ คอนแทคปังพี่ออมทักน้องผักใส่คอนแทคอะไรขอวาร์ปหน่อย เปิดเพลงก่อนเงียบ ทุกคนอยากทำสีผมใหม่แล้วคิดถึงผมสั้นแต่ไม่น่าตัดสั้นแล้วเขาไม่ชอบตัวเองผมสั้นเท่าไหร่แต่ก็ชอบผมสั้นนะ อย่าเถียงว่ะเคยตัดสั้นไหมเคยเคยดิเธอค่ะทำไมคะเราก็ชอบชอบผมสั้นเราเปล่าชอบผัก ไม่น่าอ่านเลย ผมยาวดีใช่ก็ชอบผมยาวแต่ก็ชอบผมสั้นคือมันอยากตัดนิดนึงอ่ะขอนิดนึงเอง ตาสีเหมือนเดิมน่ารักอยู่แล้วผักไม่เคยตาสีเหมือนเดิมเลยนะผักมีตาหลายสีมากเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลสีช็อกโกแลตสีชมพูเพิ่งมาใส่สีนี้เองอ่ะทำไมอ่ะเห็นสีนี้แล้วมันไม่ได้อ่ะเราก็อยากเปลี่ยนบ้างหรือว่ามันดีเกินไปจนรับไม่ได้ค่ะอืมมันดีเกินไปใช่ไหม คือชอบใครที่สุดใน T-Rex หรอจริงๆชอบทุกคนนะก็ชอบทุกคนเก่งหมดเลยเท่ชอบชอบทุกคนถึงผักจะฟัง T-Rex แต่ผักก็ยังชอบ บี ที เอส อยู่นะ อุ้ย คือมันเลื่อนไปเองอะทุกคนเขินใช่ไหม ยังชอบ เอ็น ซี ที ไหมชอบค่ะชอบแบบห่างเหินนะคะคือตามนะแต่ไม่ได้แบบตามขนาด บี ที เอส ผมเป็น อาร์มี่สแตนแต่แจฮยอนยังอยู่บนหิ้งเหมือนเดิม พระเจ้างงเล่นคีย์บอร์ดน่ารักเนาะ จริงๆแล้วผมเล่นเปียโนนะครับ เล่นให้ดู ผักใส่คอนแทคเลนส์ไหมใส่ดิ ตาสีใส่ต้องใส่อยู่แล้วทุกคนทำไมวันนี้ทุกคนทักเรื่องคอนแทคเลนส์เยอะจังเลยคือผักใส่มาเดือนหนึ่งแล้วนะจริงๆไปแก๊ปก็ใส่แล้วแต่มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มันไกลแต่มันใกล้ก็เลยเห็น ชอบเพลงนี้ทุกคนตาเฉียวเฮ้ยทุกคนมันมีผักไม่เคยกรีดตาแบบนี้มันครั้งแรกที่ผักกรีดตาแบบนี้ กรีดมั่วๆด้วยทุกคนกรีดแล้วปึ๊บปึ๊บต้องใช้เลยเอามีสิ ต้องขอบคุณมือที่วาดรูปมันด้วยหน่อยจริงเหรอชอบกรีดตาแบบนี้เหรอเพราะปกติจะแต่งแบบ นิดนึงตาตกๆเส้นมาเปล่าเพราะว่ากรีดไม่เท่ากัน มาดูไลฟ์พี่ครั้งแรกเลยจริงเปล่าทุกคนอยากให้เรียกว่าขมมากเลยแต่ว่าทุกคนเรียกว่าผักรู้ไหมตั้งแต่ใช้ชีวิตมาเนี่ยทุกคนเรียกว่าขมมาโดยตลอดพอเข้าวงมาคนเรียกว่าผัก ก็ค่อนข้างสับสนหนึ่งใครที่เรียกผักขมว่าขมนะคะจะรู้เลยว่าเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กใครเรียกผักก็คือเพื่อนใหม่นะคะ โอ้ไม่ได้ไม่ชินอ่ะมันไม่ชินจริงๆเพราะแบบเวลาเรียกแทนตัวเองว่าขมไม่ค่อยได้เรียกตัวเองว่าขมเวลาคุยกับเพื่อนถ้าเพื่อนเรียกเราขมเราจะตอบตัวเองว่าอืม คือคนขมเนี่ยอะไรลอยมาเมื่อกี้อ่านไม่ทันละเอาใหม่นะ มันเร็วไปอ่ะพิมพ์สั้นๆแล้วไปอ่านไม่ทันพี่ขมอะไรล่ะ คีย์บอร์ดข้างหลังได้เล่นเล่นดี ไม่เห็นไปนะทุกคนเล่นไม่เก่งอ่ะ เปิดวนๆขายเพลงค่ะเพราะมากยังไม่ได้เล่น ประมาณนี้ค่ะ เพราะอะไรล่ะ เพราะอะไรถึงเล่น ไม่มีหรอกใส่เองนั่งไม่เรียบร้อยเลยเว้ย Do you remember happy together? I do. Don't you? Still เขินจังเขิน เอาใหม่ เขินละนี่เราทำอะไรอยู่ You call it say I miss you. มันเขินนะ ร้อน เขินจนร้อนเลยไม่เล่นแล้ว ร้อน ร้อนแล้วคืนทำอะไรของผมแบบใครบอกเป็นไข้ไปแล้วเป็นไข้ไปแล้วค่ะไข้ไม่เป็นไรเลยทุกคน งง กล้ามหายไปแล้ว Smooth like butter, like a criminal undercover. Pop like trouble, breaking into your heart like that. ตั้งใจวะตั้งใจวะเต้นเป็นด้วยนะเต้นได้แค่เท่านี้แหละ วันนี้เมาอะไร เดี๋ยวคงเห็นคลิปเต้นเดี๋ยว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 
Smooth like butter,
<laughs>
like trouble, breaking into your heart like that. Cool shade stunner, yeah, I'm with her to my mother. Hot like summer, yeah, I'm making you sweat like that. Break down. Ooh, when I look in the mirror,
เอ้ยเต้นตามใครดีวะ
I got a superstar.
เต้นยังไงล่ะ เต้นได้แค่นี้แหละ วันนี้แบตเต็มใช่แบตเต็มเพราะว่ากินช็อกโกแลต อย่าแปลกอะไรปกติก็แปลกอยู่แหละแปลกเป็นปกติ เป็นอะไรเป็นของเป็นอะไรเฮ้ย รบกวนอ่านส่วนผสมของช็อกโกแลตวันที่ผลิตสิบเก้าเดือนหนึ่งสองพันยี่สิบไม่ใช่นะวันหมดอายุ ผมแปลกไป ฮะจบไลฟ์เนาะป๊อปเปอร์จะมาดูไลฟ์ที่พักเหรอ อย่ามานะป๊อปป๊อปเราเป็นเพื่อนกันนะป๊อปป๊อปเป็นเพื่อนปูเป้กับผักขมนะป๊อปอย่าเรียกเราพี่นะเป็นเพื่อนเราเถอะ เธอไม่ได้เกิดหนึ่งเก้าเก้าแปดหรือเธอไม่ได้เกิดหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดไปหรือเธอไม่ได้เกิดหนึ่งเก้าเก้าเก้าต้นปีเธอเป็นเพื่อนเราได้ หนึ่งเก้าเก้าแปดเป็นเพื่อนได้ไม่มีเพื่อนหนึ่งเก้าเก้าห้าเป็นเพื่อนได้เป็นพี่ไปหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเลยอ่ะ เป็นพี่ ก็บอกแล้วไงว่าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดตอนปลายกับหนึ่งเก้าเก้าเก้าตอนต้นอยู่ในระหว่างนี้เป็นเพื่อนกันได้หนึ่งเก้าเก้าเก้าหรอหนึ่งเก้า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 ไหนเก้าหลังก็นะเป็นน้องในมือเป็นได้ถ้าเธอเด็กกว่าเธอก็เรียกเราว่าพี่ผักเราก็อยากเป็นพี่บ้าง เรียกพี่ผักขมครับได้แต่เธออะเธอเป็นพี่ฉันนี่อย่ามาเนียนพวกเธออายุเท่าไหร่ได้เป็นแฟนเก้าร้อยปี ไลฟ์ถึงกี่โมงเออสองทุ่มครึ่งฮะดีมากที่บอกเตือนด้วยนะร้อนละร้อนมันร้อนอย่างนี้รีวิวงานจับหน่อยสนุกมากรู้สึกผูกพันกับ Grab มากเป็นอะไรที่แบบถ้าไม่มี Grab แล้วชีวิตผมจะอยู่ยังไง นะครับตอนที่ดูวิทยา อยากไปสยามเนาะไกลแบบนี้อะไรนะ เป็นครั้งแรกที่เราได้เป็นเอเลี่ยนเลยเหรออยากไปสยามเนาะไกลแบบนี้แล้วใครจะมารับอ่ะหรือเปล่าอันนั้นบทพี่มินน่ะจำไม่ได้อยากไปสยามเนาะแต่ไปไม่ได้มีแต่โควิด เฮ้ยสำเร็จแล้วไม่มีใครเตือนเลยอ่ะทำไมอ่ะทุกคนไม่เตือนเลยสามทุ่มอะไรเราจะไปแล้วผมต้องไปเก็บผ้าอีกพับผ้าด้วยเดี๋ยวเพื่อนกลับมาแล้วทำไมห้องรกเราไม่เคยทำห้องรกหรอก <laughs> ทุกคนก็นอนไวๆแล้วรู้ไหมช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยขออนุญาตเปลี่ยน two shot เป็น greeting นะแล้วกลัวตายก่อนให้เจอเธอ สวัสดีค่ะทุกคนไว้คราวหน้าจะมา alert อีกหรือว่าผมฉีดยาแล้วผม alert อะไรลอยมาอ่านไม่ทันอีกเลยไว้เจอกันนะ หวังว่าวันนี้จะทำให้ทุกคนยิ้มได้ ไปแล้วบ๊ายบายวางดิเธอไม่วางสักทีอ่ะเธอนั่นแหละวางฉันบอกให้เธอวางก่อนไงทำไมเธอไม่ยอมวางอ่ะ เป็นอะไรมันคงเป็นอะไรเธอนั่นแหละวางก่อนเรามือไม่ว่างเราถือขวดน้ำอยู่เธอวางก่อน <laughs> ลีลาว่ะ <laughs> บ๊ายบาย